โอเคครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tuckiepie นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเรื่องของ อ่าเทียบระหว่าง Nissan Kicks นะครับกับตัวของ อ่า BYD Atto สาม นะครับ ก็ผมก็จะเทียบในนามของตัว Gen สอง นะครับ ถึงถึงตัวนี้จะเป็น Gen หนึ่งนะ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็ได้ขับ Gen สอง มาแล้วนะครับ ผมจะไม่เทียบไปดูว่าถ้าเราจะต้องซื้อเนาะราคามันก็ต่างกันประมาณแบบ แสนสองแสนนะครับ คันหนึงได้รถไฟฟ้าเลยอย่างเงี้ยเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศจีน คันหนึ่งก็จะเป็นรถ e-power นะครับของญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรามาเทียบในเรื่องของราคาแล้วก็ความคุ้มค่าเนี่ยเลือกคันไหนเหมาะสมกว่า นะครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
อ่าผมจะเล่าให้ฟังก่อนเรื่องของ สอง คันนี้นะครับ เรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาแล้วก็กำลังนะครับ ตัว BYD Atto สาม นะครับเนาะที่ผมเคยได้รีวิวนะครับ เอามาใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ตัวนั้นก็เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะมาจากค่ายตัวประเทศจีนนะครับ ก็เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศจีนนั่นเองนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีเรื่องชื่อเรื่องอะไรเนี่ยน่าจะทำมาดีนะครับ ก็ตัวนี้ราคาเนาะตัวท็อปนะครับ กับตัวรองท็อปเนี่ยราคาต่างกันแสนหนึ่งนะครับ ตัวท็อปเนี่ยราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสองทอง หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนตัวที่เป็นรองท็อปก็จะเป็น อ่าหนึ่ง หนึ่งล้านหนึ่งแสนทอน หนึ่งพัน บาทนะครับ โดยประมาณนะฮะ ก็สองตัวนี้มี ความต่างนะครับ ตัวสองรุ่นย่อยนะ ก็คือต่างแค่เรื่องของขนาดแบตนะครับ ตัวกำลังแรงม้าอะไรไม่ต่างกันนะครับ แรงม้าก็เป็น สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดประมาณ สามร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ ตัว Atto สาม นะ ทั้งสองรุ่นนี้เหมือนกัน ต่างกันแค่แบตนะครับ ตัวแบตรุ่นท็อปเนี่ย หกสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็คือ หกสิบ หน่วยไฟนั่นเอง ส่วนรองท็อปจะประมาณ ห้าสิบ นะครับ Atto สาม ตัวท็อปนะครับ ที่ผมได้ขับนะ ระยะทางก็วิ่งได้ประมาณแบบ โดยคร่าวๆประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยสี่สิบ โดยประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเป็น ระยะทางที่ที่ทำได้โดยขับเองนะครับ ผมได้ประมาณระยะทางประมาณนี้นะครับ เนาะ ก็ค่าไฟก็จะตกประมาณถ้าขับไปต่างจังหวัดเป็นวันที่เราไม่ได้ชาร์จ off peak นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง บาท กับหนึ่งเอ้ยหนึ่งบาทกับอีกหนึ่งเจ็ดสิบสตางค์นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง บาทโดยประมาณเนาะ นะครับ อันนั้นคือเป็นข้อมูลคร่าวๆของตัวนี้นะครับ ของตัวรถ Atto สามนะฮะ ส่วนในทางของ Nissan Kicks นะครับ ความต่างของ Nissan Kicks กับตัวนั้นนะ ของ Kicks เนี่ยก็คือเนื่องจากเทคโนโลยีของเขาเป็นเทคโนโลยี e-power นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่มีมาสักพักและของประเทศญี่ปุ่นนะ คือเทคโนโลยีมันคือไฮบริดรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นไฮบริดประเภทซีรีส์ก็คือเป็นไฮบริดประเภทอนุกรมนะครับ คือมีการถ่ายทอดพลังงานการขับผ่านไฟฟ้าอย่างเดียว โดยน้ำมันน้ำมันเนี่ยมีหน้าที่เพียงแค่ในการปั่นไฟนะครับเนาะซึ่งตัวนี้ก็คือมันจะเหมือนรถไฟฟ้าเลยนะครับ เหมือนกว่า อี เอช อี วี ของ Honda นะครับเนาะซึ่ง อี เอช อี วี เนี่ยความคล้ายไฟฟ้าก็มาระดับหนึ่ง แต่ว่า e-power มันจะมาหนักกว่านะครับ เหมือนเหมือนรถไฟฟ้ามากกว่าว่าง่ายๆซึ่ง Nissan Kicks เนี่ยด้วยขนาดแบตของเขานะครับ แบตเนี่ยน้อยกว่ารถไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับครับ ในส่วนของแบตนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ของ Gen สอง นะ ความจุแบตอยู่ที่ประมาณ สอง หน่วยนะครับ ประมาณ สอง กิโลวัตต์อาวเยอะกว่า Gen หนึ่ง ประมาณ สาม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนแรงม้าของ Gen สอง ก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิดประมาณ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับ เขาจะเพิ่มจาก Gen เก่ามาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็สังเกตว่าแรงม้าแรงบิดของคัน Kicks นะครับ สู้กับ Atto สาม เนี่ยแพ้นะครับ Atto สาม เนี่ยแรงม้าแรงบิดเขามาแรงกว่า แล้วเขาก็เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเหยียบเนี่ยพุ่ง พุ่งกว่าชัดเจนแน่นอนนะครับ เรื่องความแรงเนี่ยยังไง Atto สาม ชนะแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องระยะทางเนี่ยถ้าเทียบกันในเรื่องของระยะทางเฉพาะแบตนะ ยังไง Kicks ก็แพ้ เพราะว่าแบตสองหน่วยนะครับ แต่ถ้าเราไปเทียบอย่างอื่นในเรื่องของเอาน้ำมันด้วยนะครับ ตัว Kicks เนี่ยมันก็วิ่งได้ประมาณ แปดร้อยนะแปดร้อย กิโลเมตรนะครับ ผมตี range กว้างๆแล้วกัน บางคนก็วิ่งได้พันหนึ่ง range ประมาณ เจ็ดร้อย จนถึง หนึ่งพัน กิโลนะครับ ที่มีคนทำได้ใน Nissan Kicks นะขับได้นะครับ ซึ่งไปกับกรุงเทพเนี่ยไม่ต้องเติมน้ำมัน คันนี้ไปกับกรุงเทพผมก็ไม่ได้เติมน้ำมัน ไม่ใช่ไปกับไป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 อย่างเดียวไม่กลับผู้ผิดนะครับ <laughs> ก็คือหมายถึงว่าขับจากอุบลไปกรุงเทพเนี่ยระยะทาง ห้าร้อยเจ็ดสิบ ถังเดียวพอนะครับ ไม่ต้องแวะชาร์จ ไม่ต้องแวะเติมนะครับ ซึ่งต่างจาก Atto สาม Atto สาม เราต้องมีการชาร์จทั้งหมด สาม รอบนะครับ ซึ่งชาร์จ สอง รอบก็ได้ แต่กรณีที่ผมไปเนี่ย ผมได้ชาร์จ สาม รอบตลอดนะครับ เพราะเนื่องจากว่า Atto สาม เนี่ยมีปัญหาเรื่องของเวลาชาร์จนะครับ สมมติว่าเราชาร์จแบตเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุมันนะครับ แบตมันเหมือนมันเกิดความร้อนหรืออะไรก็ตามนี่แหละนะครับ คือเราได้ลองทุกกรณีแล้ว ไม่ว่าเราจะเป็นกรณีที่เราจะต้องนั่งในรถเปิดแอร์ หรือเราไม่นั่งในรถไปนั่งกินข้าวข้างนอกรถปล่อยรถชาร์จนะครับ กรณีใดๆก็ตามนะ มันจะมีผลก็คือเรื่องความร้อนของ Atto สาม เนี่ย จะรู้สึกว่าระบายได้ ไม่รู้ระบายดีไม่ดี แต่ว่ารู้สึกว่าตัวแบตเนี่ยมัน overheat ไว แล้วก็ทำให้อัตราชาร์จมัน drop ลงมาเหลือครึ่งหนึ่งจากที่ควรจะเป็นนะครับ ตอนนั้นที่ผมชาร์จ พี ที Station เนี่ยจาก แปดสิบ แปดสิบแปด กิโลวัตต์นะครับ กระโดดลงมาเหลือประมาณ สี่สิบหก หรือ ห้าสิบ อะไรเงี้ย ซึ่งก็แปลกดีทำไมมัน drop ทำให้การชาร์จของผมเนี่ยต้องชาร์จให้ไม่เต็ม ชาร์จแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปต่อไปต่อนะครับ เพราะมันเสียเวลามาก ถ้าเราจะไม่นั่งชาร์จให้มันเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ผมก็เลยเลือก way นี้ และเนื่องจากที่ชาร์จในสมัยนี้มันเยอะแล้วนะครับ เราก็เลยแบบอ่ะชาร์จ หกสิบ พอไปไปต่อนะครับ แค่นั้นพอเลย <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องมาแบบมานั่งชาร์จนานๆนะครับ เสียเวลา ครับ อันนั้นก็จะเป็นปัญหากับรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งแน่นอนของ Kicks เนี่ยสู้เรื่องระยะทางแน่นอนวิ่งได้ไกลกว่านะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะประหยัดกว่ารถน้ำมันทั่วไปประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับไฮบริดด้วยกันเนี่ยรถคันนี้จะแพ้ไฮบริด ส่วนใหญ่นะครับไฮบริดส่วนใหญ่จะทำอัตราสิ้นเปลืองได้ดีกว่าคันนี้นะครับ แต่คันนี้ทำอัตราเร่งได้ดีกว่านะครับ ถ้าไม่รวม Civic อี เอช อี วี นี่เราจะมาเรียงหัวข้อต่างๆนะครับ เออลืมลืมบอกราคา ลืมไม่ได้ ราคาของ Nissan Kicks นะครับ อ่าเอา Gen สองเนาะ Gen สอง ราคาจะอยู่ที่อ่าถ้าผมจะนับตัว Alltech นะครับ ตัว Alltech เนี่ยอ่าเรื่องของราคาเนาะจะอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน เก้าสี่เก้า นี่แหละประมาณ เก้าแสนครึ่ง นะครับ เก้าแสนห้า นี่แหละประมาณนี้นะครับ ถ้าตัวที่เป็นท็อปรองท็อปที่ไม่ใช่ Alltech จะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น นะครับ ราคาต่างกับ Atto สาม ประมาณ สองถึงสาม แสนนะถ้าเราเทียบนะครับ ซึ่ง ซึ่งความต่างเนี่ยมีผลมากนะครับ คือ สิ่งที่ให้มากับราคาเนี่ยเออมันค่อนข้างต่างกันชัดเจนนะครับ เราจะมาว่าเรื่องแรกคือเรื่องของการขับขี่ที่มั่นคงนะครับหัวข้อแรก การขับขี่ที่มั่นคงของ Kicks เทียบ Atto สาม นะครับ ถ้าผมได้คะแนนความมั่นคงนะ จริงๆเนี่ย คือ ค่อนข้างเทียบได้ยากนะครับ เพราะว่าผมนะค่อนข้างจะชินกับการขับ Gen หนึ่งนะครับ ในคันนี้ แล้วล้อมันคนละยางล้อมันคนละแบบนะครับ ถ้าผมจะเทียบผมรู้สึกว่าความมั่นคงเนี่ย Kicks ทำได้ดีกว่านะครับ Kicks เนี่ยผมให้คะแนนแปดเต็มสิบในเรื่องการขับที่มั่นคงความเร็วสูงนะครับ Atto สามผมให้ประมาณ เจ็ดจุดห้า Atto สามที่ให้คะแนนน้อยกว่า Kicks นิดนึง เพราะว่าเนื่องจาก Kicks เวลาขับความเร็วสูงเนี่ย Kicks จะค่อนข้างแบบ เกาะดี หรือว่าเข้าโค้งเนี่ย Kicks ทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับ คือเข้าโค้งนี่จิกโค้งดีเลย ของ Kicks ทำได้ดีมาก ส่วน Atto สามเนี่ยปัญหาคืออะไรรู้ไหมปัญหาคือขับความเร็วสูงนะครับ เกินร้อยเนี่ย เริ่มย้วย สังเกตเลยเริ่มไม่มั่นคงมาจาก ยึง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 หนีนิดนึงนะครับ เริ่มมานิดนึงแล้ว ซึ่งปัญหามาจากยางเป็นหลักนะครับ ยางเขาชื่อยาง เอ ห้าสิบเอ็ด Batman ไม่รู้สิ แต่ว่ายางมันผมรู้สึกว่ายางมัน ดูอ่อน ค่อนข้างไม่ไม่ไม่แข็งแรงมาก แก้มยางเขาจะดูไม่ไม่ได้แข็งมาก ก็เลยรู้สึกว่าขับแล้วมัน ย้วยความเร็วสูงนะครับทำให้เราขับเกินร้อยยี่สิบเริ่มเริ่มไม่ได้เริ่มไม่ค่อยไหวนะครับ อืม ซึ่งคิดว่าเปลี่ยนยางน่าจะช่วยได้นะครับ เพราะว่าช่วงล่าง Atto สามเนี่ยนุ่มกว่าคันนี้ ต้องบอกนะครับ ก็คือคะแนนเรื่องต่อมาคือเรื่องของการนั่งที่สบาย คือ Atto สามเนี่ยนั่งสบายกว่า ให้คะแนนความนั่งสบายนะผมให้แปดเต็มสิบของ Kicks ให้ประมาณเจ็ดเต็มสิบนะครับ ค่อนข้างต่างกันชัดเจนตัว Kicks เนี่ยช่วงล่างจะเป็นช่วงล่างเหมือนทั่วไปนะครับ ก็คือเป็น MacPherson strut กับช่วงล่างส่วนหลังเป็นตัว torsion beam เหล็กกันโคลงอะไรพวกนี้มันก็คือช่วงล่างทั่วไปนะครับ แล้วก็ บวกกับยาง ที่ค่อนข้างจะ ยังไงล่ะ คือยาง Continental เนี่ยมันค่อนข้างจะ คือมันก็ดูมันก็ดูอ่อน แต่ว่ามันก็แข็งกว่า เอ ห้าสิบเอ็ด แต่ว่าตัวคะแนนรวมนะ ถ้าเป็นการนั่งนะครับ ผมให้ Atto สาม ดีกว่า มันมันค่อนข้างอธิบายยากนะทุกคน <laughs> เนื่องจากว่ามัน มันไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่ไง คือมันก็รู้สึกว่าคะแนนมันดีกว่านิดนึงนะครับเนาะแต่ตัวสามต้องบอกว่าเรื่องช่วงล่างมันคนละแบบนะครับ ช่วงล่างเขาจะแบบเซตมาเป็นรถครอบครัวนะครับ นั่งจะสบายกว่านะครับ เพราะนั่งการขับความสูงยางก็จะย้วยด้วยนะครับ มันก็จะนั่นแหละผมบอกแล้วมันนั่งสบายนะ แต่ว่าถ้าจะเอาความมั่นคงนะคันนี้ขับมั่นคงกว่านะครับนะมันจะตึงตังตึงตังกว่า แล้วก็ต่อมาคือเรื่องของความแรงอ่าความแรงยังไง BYD ก็ชนะนะครับ ผมให้ เก้า เต็ม สิบ เลยนะครับ BYD เนี่ยความแรงมามาแรงมาก ศูนย์ถึงร้อยประมาณ เจ็ดจุดสี่ วินะครับ นี่ทำได้เองนะ ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด หรือหกไปเจ็ดแหละเจ็ดแหละ ประมาณ เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสี่ วินะครับ อันนั้นโหมดสปอร์ตนะ ที่เคยทำ แล้วก็ตัวคลิกเนี่ยศูนย์ถึงร้อยได้ประมาณ แปดจุดแปด วินะครับ ใน Gen สอง นะที่ผมทำมานะครับ อันนั้นนั่งไป สอง คน ได้ประมาณ แปดจุดแปด วินะครับ Gen หนึ่งได้ประมาณ เก้าจุดหนึ่ง วินะนะครับ ก็คะแนนความแรงของคลิกผมก็ได้ประมาณ ให้สัก แปด เต็ม สิบ แล้วกันนะครับ ผมให้ประมาณนี้ เพราะว่ามันก็แรงแรงดี เวลาขับเนี่ยปุ๊บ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 นะครับ แต่ว่า Atto สาม แรงกว่า ต่อมาคะแนนเรื่องของอ่าการนั่งที่สบายนอกจากเรื่องของช่วงล่างนะครับ คือเขาเรียกว่า position การนั่งนะครับ คือของคลิกเนี่ยพวงมาลัยเขาปรับได้สูงต่ำมากนะครับ นี่คือท่านั่งที่ผมสบาย ปรับสูงต่ำได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ช่วงแขนอะไรเนี่ยมันจะวางได้พอดี แต่ต่างจากตัว Atto สาม ที่มีปัญหาผมมีปัญหา Atto สาม มาก คือกรณีถ้าเป็นคนหลังยาวนะครับ คนที่หลังค่อนข้างสูงเนี่ย คุณจะต้องปรับหลังสูงใช่ไหมหัวมันจะสูงกว่า เนี่ย คือในการปรับนะครับ เราต้องปรับให้มันต่ำกว่ามือนิดนึง เพราะถ้าปรับเนี่ยเมื่อย ถ้าเราไปปรับพวงมาลัยให้มันอยู่สูงกว่าเมื่อยนะครับ เมื่อยแขนมาก แต่ของคลิกเนี่ยก็คือการปรับเนี่ยมันปรับได้ต่ำเยอะนะครับ เนี่ย อันนี้คือปรับต่ำสุดๆแหละ คือผมนั่งเนี่ยรู้สึกเอ้ยมันสบายมือนะครับ มันคล่องมือดี ถ้าเราไปต่ำเนี่ยมันจะเหนื่อย ซึ่งตัวสามนะครับ ปรับพวงมาลัยได้ต่ำน้อยมากนะครับ ปรับปรับได้ไม่ต่ำอ่ะ ต่ำน้อยกว่านี้ ต่ำเอ่อปรับได้เขาเรียกว่า ปรับได้ไม่ต่ำเท่านี้นะครับ มันดูจะสูงกว่า เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เราเมื่อยแขนนะครับ แล้วการปรับเบาะของผมเนี่ย ถ้าผมปรับเบาะต่ำไป ถ้าในวิสัยมันจะไม่เห็นนะครับ อันนี้ผมปรับคลิกเนี่ย ผมปรับแบบผมมองเห็นหมดเลย ผมจะดูดูสูงกว่าตัวรถ แต่ตัวสามเนี่ยในการปรับนะครับ ผมปรับ position ที่ผมจะมองเห็นพอดี แต่ข้อเสียคือพวงมาลัยมันจะต่ำ เอ้ยพวงมาลัยมันจะสูงนะครับ เมื่อยแขน การขับจะค่อนข้างเมื่อยแขนนะครับ แล้วก็ position การวางมือเนี่ยแน่นอน ของ Kicks เนี่ยข้างขวาเนี่ยวางได้สบายกว่านะครับ ของ Atto สามเนี่ยเนื่องจากไม่รู้เดี๋ยวเขาเขาทำรถมาอ้วนนะครับ <laughs> เหมาะกับคนอ้วน <laughs> พอเหมาะกับคนอ้วนปุ๊บแขนเราไม่ถึงไง เราก็ต้องอยู่ท่านี้ ซึ่งเมื่อย มันต้องวางอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันไม่ไหวนะทุกคน ของ Kicks เนี่ยวางอย่างนี้สบายนะครับ เนี่ย ได้ ดีเลย เนี่ยอันนี้เป็นความข้อตินิดหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าถามในมุมมองคนขับ ผมต้องแยกเป็นสองกรณีอย่างนี้ มุมมองคนขับ Kicks ดีกว่า มุมมองคนนั่งนะครับ อ่า Atto สามดีกว่า ผมผมมาแต่แต่ตีคะแนนประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะเอาขับสนุกขับมันขับแรงนะก็ต้อง Atto สามนะครับ แต่ขับมั่นคงก็คันนี้นะฮะผมให้คะแนนประมาณนี้ ต่อมาเทคโนโลยีการช่วยขับนะครับ เทคโนโลยีการช่วยขับนะครับ ผมให้ Atto สาม เกือบเต็มเลย เก้าจุดห้า เทคโนโลยีให้มาดีให้มาครบนะครับ แล้วก็ดีกว่าคันนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ คันนี้ทำได้ไม่ดีเท่า Atto สาม คันนี้เวลาจับจับช้า รถแซงไปแล้ว รอประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง วิพุ่งไปหาเขาก่อน ค่อยชะลอ น่ากลัวอยู่ แต่ Atto สามเนี่ยจะค่อนข้างแบบไวระดับหนึ่งนะครับ คือหมายถึงว่าเราตีไฟเลี้ยวปุ๊บรถพุ่งเลยนะครับ คือคือผมชอบระบบอย่างเงี้ย ตีไฟเลี้ยวปุ๊บรถพุ่ง อันนี้มันจะทำให้แบบเราได้จังหวะในการแซงพอดี เนี่ยแซงเหมือนคนแซงเลยนะครับ แล้วก็จับจับเลนถนนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ดีถึงจะไม่เท่ารถยุโรปแต่ว่าทำได้ดีมาก ซึ่งคันนี้ Kicks นะครับ Gen สองเนี่ยมีแต่ระบบมีแต่ระบบนะครับ <laughs> มีแต่ระบบ Lane Departure Warning ไม่มี Lane Keep นะทุกคน หมายความว่าปล่อยมือไม่ได้นะครับ ก็คือรถจะต้องขับเองกลางเลนต้องมาขับเองนะครับ แค่เตือนไม่ได้ช่วยอะไรเลย เตือนก็งั้นๆแหละนะครับ แล้วก็สิ่งที่ Atto สาม อ่าไม่มีนะครับ คือเรื่องของกระจก อันนี้ผมก็บอกหลายรอบแล้วกระจกคลิกกระจกเป็นแบบดิจิตอลนะครับ เปิดมาเป็นกล้องสองข้างหลังเลย อันนี้ทำได้ดีกว่าครับแน่นอนแน่นอนของคันนี้ อันนี้ทำได้ดีกว่า Atto สามนะครับ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีนะยังไง Atto สามก็ชนะนะครับแน่นอน แต่ว่าถึงจะบอกว่า Atto สาม ดีกว่านะครับ แต่ Adaptive Cruise Control ของ Atto สาม เนี่ยอ่ามันมันก็ไว มันไวอยู่แต่ว่าข้อเสียคือมันหัวทิ่มนิดนึง คือจะประมาณว่าอ่าจังหวะในการจึ๊กจึ๊กอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะเกิดขึ้นบ่อยนะครับ ซึ่งมันจะเกิดกรณีไหนกรณีที่รถมาตัดหน้าหรือรถมาแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเลนนะครับ แล้วเราจะไปจับคันนู้นปุ๊บคือมันจับไวไงทุกคนมันมันพูดเข้าไปแล้วก็แล้วเราก็จะเราจะมีความนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้รุนแรงหรอก แต่มันก็จะรู้สึกว่าแปลกๆ <laughs> นะครับ อ่ะต่อมาความสะดวกอำนวยความสะดวกในรถนะครับแน่นอน Atto สามชนะขาดลอย ผมให้ Atto สาม เก้าเต็มสิบนะครับส่วน Kicks เนี่ยอำนวยความสะดวกไม่ค่อยมีนะครับผมให้แค่หกเต็มสิบพอ <laughs> ของ Kicks เนี่ยระบบอะไรไม่ค่อยให้มาเยอะแน่นอนเรื่องจอเนี่ยต้องบอก Kicks เนี่ยจอทำอะไรไม่ได้มากเลยนอกจากฟังเพลง ดูนาฬิกา แค่นั้นนะครับแค่นั้นเลย มีแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยแล้วก็ infotainment ต่างๆเรื่องของการ ควบคุมรถก็จะมาอยู่ที่จอเรือนใหม่นะครับ ก็ลูกเล่นไม่เยอะนะทุกคนผมให้น้อยนะครับ Atto สามเนี่ยวางวางระบบมาเรื่องของอำนวยความสะดวกเนาะการลูกเล่น เครื่องเสียงแต่เครื่องเสียงเนี่ยต้องบอกงี้ครับเครื่องเสียง Kicks ดีกว่าเบสหนักตุบตุบตุบกว่า นะครับ Atto สามผมพยายามปรับให้มันดีแล้วมันก็ยังเสียงไม่ได้เทพเท่า เท่า Kicks ต้องบอกนี้นะครับเสียง Kicks รู้สึกว่ามันดีกว่าเบสมัน เบสมันอ่าเขาเรียกว่าเบสมันเน้นดีกว่านะครับ อาจจะเพราะผมเป็นคนชอบฟังเพลงที่มันเบสระดับหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ต้องบอกแล้วแต่คนแล้วแต่หูแต่หูผมอ่ะผมชอบ Kicks <laughs> นะครับ แล้วก็เรื่องต่อมานะครับคือความสวยงามสวยงามยังไง Atto สามชนะแน่นอนผมให้เก้าเต็มสิบนะครับของ Kicks เนี่ย ถ้าเป็นคันนี้นะผมให้ประมาณแปดเต็มสิบนะครับเพราะผมไปแต่งเบาะมาแล้วแต่ถ้าเป็น gen เก่าผมให้ประมาณเจ็ดเต็มสิบนะครับผมรู้สึกว่า มันไม่ได้สวยเท่าไหร่มาก ก็บอกตรงๆนี้ Kicks ภายในไม่ค่อยสวยนะครับ ถ้าเทียบกับคันอื่นนะ ต่อมาคือคะแนนความสวยงามภายนอกถ้าเป็นภายนอก Atto สามผมให้ประมาณ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบนะครับ ของ Kicks ผมให้ประมาณเจ็ดเต็มสิบเฉือนกันนิดนึงก็คือหมายความว่าผมค่อนข้างชอบภายนอก Atto สามมันดูมินิมอล กว่าหน่อย นิดนึงแต่ Kicks ก็ชอบชอบชอบในความ อธิบายยากคือ Kicks เนี่ยชอบในความ body ที่มันคล้ายๆทรง coupe แต่ไม่ coupe coupe ปลอมนะครับมันมันจะดูแบบ เรียบๆนิดนึง Atto สามจะแบบหักๆตรงๆนะครับ <laughs> คือมันออกมาเป็นรถครอบครัวนั่นแหละผมก็เลยจะให้คะแนน คือคะแนนรวมอะไม่ง่ายทุกคน Kicks มันก็น้อยกว่านิดนึงนะครับ มันพูดยาก เออผมเริ่มพูดในการนั่งข้างหลังนะครับการนั่งข้างหลังเนี่ย Kicks จะชันกว่าแล้วก็ Atto สามจะชัน เขาเรียกว่ามันอาจจะชันพอกันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเพราะผมก็จำ feeling ไม่ได้แต่ว่ารู้สึกเบาะ Atto สามมันดีกว่าเบาะมันแบบไม่รู้สิผมรู้สึกว่าเบาะมันแบบ มันมีรูระบายอากาศเนาะแล้วมันก็มันเจาะมันเจาะระบบระบายอากาศแล้วเหมือนเหมือนเบาะมันจะแบบนั่งสบายนะครับรู้สึกอย่างนั้นนะ นะครับเออคือ Kicks มันจะแบบเบาะมันจะค่อนข้างบางนะทุกคนแบบเบาะมันจะแบบบางๆแต่แต่นี่มันมันผมเปลี่ยนเบาะใหม่ไงเบาะมันก็จะแข็งขึ้นมาหน่อย แต่ผมชอบเบาะแบบนี้ <laughs> หนังหนัง Nappa นะครับ ไปรีวิวพอดีไปรีวิวเบนซ์อะไรบ่อยนะครับก็รู้สึกว่า หนัง Nappa มันดีกว่า โอเคทุกคนประมาณนี้แหละกับ เทียบสองคันนี้นะครับ ระหว่าง Kicks กับ Atto สาม ซึ่งต้องบอกว่า มันมีมันมีบางสิ่งเนี่ยที่มัน เฉือนกันเล็กน้อยและบางสิ่งที่มันต่างกันมากนะครับหลักๆคือที่ต่างคือแน่นอนเรื่องของ ความแรงนะครับ ความแรงแล้วก็เทคโนโลยี แล้วก็ infotainment ความสะดวกในรถ สามอย่างเนี่ยต่างกันมากกับกับคันนี้กับ Kicks นะครับ นะซึ่ง Nissan Kicks เนี่ยไม่ได้ให้มาเต็มขนาดนั้นนะครับ ซึ่งบอกแบบนี้นะครับ ก็อย่างว่าแหละราคามันต่างกัน สองสาม แสนนะทุกคนก็เลือกเอาชอบยังไงนะครับ ถ้าอยากได้รถไฟฟ้าก็ไปคันนั้นเลยนะครับ ซึ่งถ้าเอารถไฟฟ้าผมก็เชียร์ Atto สามมาก ราคามันจับต้องได้ ราคาเท่า Corolla Cross ซี เอช อาร์ เอช อาร์ วี เนี่ยราคาโซนนี้เลย กระโดดขึ้นไปนิดนึงรถไฟฟ้าเลยนะครับ อันเนี้ยได้เทคโนโลยีที่เต็มเลยนะครับ ก็แล้วแต่ชอบ หรืออยาก save เงิน สองสามแสนมาขับรถที่อ่ะใช้น้ำมันด้วย นะครับ แล้วก็ได้รถที่ feeling ไฟฟ้า แล้วก็ขับได้มั่นใจไม่ต้องกังวลเรื่องที่ชาร์จ แต่เทคโนโลยีการขับจะไม่เท่าคันนั้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่ ก็คือสามารถขับ ไปไหนมาไหนได้ ไม่มีปัญหา ขับไปไหนก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลย แต่แค่เทคโนโลยีมันจะไม่เท่าแค่นั้นนะครับ แล้วก็ save เงินตั้งตั้งหลายแสนนะครับ ก็แล้วแต่ว่าชอบคันไหน นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมนะ ผมรู้สึกว่าตัวผมมีความพร้อมไปรถไฟฟ้ามากนะครับ เพราะฉะนั้นผมอาจจะเลือก อาจจะเลือก Atto สามไหม แต่ว่า แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะ ผมอยากเอารถที่มันดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าถ้าให้เทียบสองคันนะ ผมก็เลือก Atto สามนะครับ <laughs> แต่ถ้าให้เทียบรถที่ รถที่ราคาแพงกว่านี้ดีกว่านี้ เออ ผมก็จะเอาคันอื่นนะครับ ผมก็คงไม่เลือก Atto สาม นะครับ โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ ในการเทียบสองคันนะ ซึ่งแล้วแต่ใครชอบนะครับ ถ้าใครชอบคันไหนก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ เออ เอาคันไหนดี นะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปทุกคน ยังมีรีวิวหลายคันมากนะครับ ดองคลิปไปเยอะ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ